สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาวาดเสื้อตัวนี้นะครับ ไปร่วมกับโครงการ PRAEW Charity 2024 นะครับแล้วก็รายได้นะครับก็จะนำไปช่วยเหลือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็ไปดูกันว่าผมจะละเลงเสื้อตัวนี้เป็นยังไงไป วาดแมว วาดแมวไม่รู้ว่าเหมือนแมวไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พยายามจะวาดลูกสาวของตัวเองทั้งสองตัวแต่ว่าไม่รู้ดูออกไหมแล้วก็มีลายเซ็นซ่อนไว้อันนี้ทำให้แพรวนะครับมีลายเซ็นแล้วก็ลงวันที่ไว้ว่าเราวาดวันนี้ก็ตั้งใจว่าอยากวาดลูกสาวช่วงนี้กำลังอินกับลูกแต่คุณพ่อมือใหม่ก็จะอินกับลูกนิดนึงก็เป็นลูกสาวทั้งสองครับตัวนี้ชื่อมอลลี่แล้วก็อันนี่แล้วก็เป็น FF 5ตัวหมายถึงตัวผมชอบเลข5ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับมาร่วมทำบุญกันนะครับนำเงินไปช่วยสิ่งแวดล้อมกันนะครับก็ตั้งใจวาดแม้ว่าจะไม่สวยมากแต่ว่าวาดจากใจนะครับ